เดี๋ยวน้องออมขึ้นเลยเดี๋ยวน้องออมร้องเพลง ขึ้นเลยเดี๋ยวน้องออมขึ้นเวทีร้องเพลง หันมาปุ๊บถ่ายเลย น้องออมยังไม่ตื่น เดี๋ยวน้องออมจะร้องเพลง เตรียมตัวขึ้นเวที ทีละคน
นี่อย่างนี้มาร่วมกิจกรรมภายในงานทั้งทีนะคะบอกเลยว่าอีกเพียงแค่ไม่กี่อึดใจเดียวเนาะกิจกรรมงานของเราก็จะจบลงแล้วอยากจะเชิญชวนใครท่านไหนที่ยังไม่ได้มาในบูธช่องเจ็ดของเราบ้างเรียนเชิญคุณพี่ทำนิดนึงค่ะ
ก็อยากเชิญเชิญชวนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะกำลังเดินชมบูธอยู่หรือว่าอยู่ด้านนอกก็อยากให้เดินเข้ามาที่บูธช่องเจ็ดสีของเรามีกิจกรรมสนุกสนานต่างๆมากมายให้ได้ทำกันเลยนะครับก็มีเกมแล้วก็มาเอ่อมาพบปะพวกเราในงานนี้ครับผมซึ่งงานก็จะเปิดวันนี้วันสุดท้าย
ค่ะ
จะมาร่วมสนุกเราทุ่มหนึ่งแล้วก็รีบมาสนุกสนาน
รีบมาดูกันนะคะคุณน้ามีอะไรฝากนิดนึงไหมคะเชิญชวนนิดนึงค่ะ ก็ใครที่ ค่ะ ค่ะ เราก็มีบูธแน่นอนนะคะลอง นี่มาลองดูนะคะโอเคเชื่อว่าพูดคุยหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะเรามามอบอะไรดีๆกลับให้แฟนๆกันดีไหมคะมอบอะไรกันนิดนึงช่วงนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันเนาะอยากรู้ว่าใครเป็นแฟนคลับตัวจริงไหม ไหนใครเป็นแฟนคลับตัวจริงขอดูมือหน่อยค่ะ พูดอะไรคะอะไรคะ เหยียบเท้ากันหรือเปล่าคะ แฟนคลับตัวจริงนี่นี่มาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆนิดนึงนะใกล้นิดนึง เอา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 ล่ะเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะฟัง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 เรามีคำถามเรามีคำถามและมีของรางวัลมาแจกให้แต่อยากรู้ว่าใครเป็นแฟนคลับตัวจริงคิดอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะคิดอย่างเดียวไม่ได้จะต้องมี คำตอบมาให้สำหรับคำถามที่เราจะถามไปด้วยนี่สำหรับคำถามคำถามแรกค่ะถามว่าในเรื่องข้ามากับพระ คุณบิ๊กเอ็มและคุณฮาน่าทั้งสองท่านรับบทเป็นใครถ้าตอบได้อ่ะท่านแรกชูมือขึ้นมาตอบว่าขออนุญาตนะคะขยับมานิดนึงตรงกลางค่ะนี่เดินมาเลยค่ะว่า ถูกไหมคะ ถูกนี่แสดงว่า เลยค่ะนี่มีคนถ่ายภาพให้ไหมคะถือกล้องเองเซลฟี่เองเลยไหมคะ นี่นี่เป็นแค่นะเชิญตรงกลางนะคะตรงกลางระหว่างคุณมาน่าแล้วก็คุณเบเบนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราจะมีกล้องส่วนกลางด้วย
ไม่ไม่ทำมาไม่ถ่ายอ่ะ
เสียงมันดังไม่ได้
Capture ไม่ทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มันจะหมุน มันมันจะไม่ Capture
ถ้ามันได้มันจะหมุน
Capture
ไม่ได้
แต่เซนเซอร์เลยพี่ออม ไม่ได้อ่ะ ไม่ติดอ่ะ ชีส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  อารมณ์เดียวกันเลยเหรอ แต่เซนเซอร์แต่เซนเซอร์เลย ขนมขนมขนม
จะเอาอะไรบ้าง
เฮ้ยแต่ผมน่ารัก
นี่อุตส่าห์รีบบึ่งมา
ไม่ใช่ จริงถ้าเราไม่สนใจต้องลดความอ้วน
เขาฟังเป็นอยู่
โดนแทง
เขาฟังเป็นอยู่
ไหมไหมแบบปากปากแบบ
คนเดียว คนเดียวแล้ว คนเดียว คนเดียว คนเดียว
น้องพี่คงยังไม่มา เนี่ยพี่มีมีแฟนคลับเกาหลีด้วยนะ
อาม่าเดี๋ยวอาม่า ข้างหลังได้ ขอรูปนึงได้ปะ ให้
เขินมาก
เดี๋ยว
พี่ก็งง
พี่ก็นึกว่าคนจีน นึกว่าคนจีน
พี่เจ๋ยังไม่ลงเลย
ไม่ลงเลยแค่เกือบ แค่เกือบตกใจหมดเลย
ยังเงียบ
มีอะไรยังคะ
เจ๊ถ่ายให้ด้วยดิใส่หัว ไอ้เจ๊ถ่ายดิเจ๊ไม่เคยได้ถ่าย ไอ้เน็ต หนึ่งสอง
ซาเซงใช่เหรอ ซาเซงเหรอ
พี่หมูเหงื่อแตกทำไมเหงื่อแตกเป็นไรบ้างร้อนหรอ
ร้อนมาก คนมาเยอะ
ต้องอะไรหรอ
ขอเช่าวัน
มือสั่น มือสั่น มือสั่นไปเลยอ่ะ Come on.
ลากลากเสียงยาวนิดนึง
Capture.
อย่าข่าวนี้มันเกิดเต้ห้ามแซว
เกาหลีเกาหลี
นี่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 ใครยังไม่ได้ถ่าย
ไปแล้ว เอาให้จอยเลือก
ดูคนต้นต้น
หัว อะไรคุณกับหัวพี่ ใครถ่ายเลยมา
ลากเอาเร็วค่ะเร็วค่ะให้ไวนิดนึง
ชอบแบบคนเยอะอยากถ่ายด้วย
เราก็ยังไม่ได้ถ่าย
เข้าไปดิ ทำตัวเล็กๆเข้าไป
ชอบมองตรงนี้เราเราต้องทำทุกอย่างให้คุ้มค่าค่ะ เราเราใช้ตัวใหญ่
นั่นจอย มันจะบอกว่าลูกจอยเยอะมาก
พี่จอยบ้านคู่บ้านความมี
พรุ่งนี้ก็น่าบอก
กลับโคราชค่ะ
ติดหน้าพี่ปอยด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ให้เดี๋ยวเบอร์ให้ทุกคน ถ่ายหมู่กันดีกว่าค่ะ ถ่ายหมู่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  ถ่ายหมู่ ถึงเวลาของหมู่แล้วค่ะ
ถ่ายหมู่ถ่ายหมู่ ตั้งแถวตรงไหนบันไดไหมตรงบันไดไหมตรงบันไดไหม เนี่ยตรงลานเนี่ยกว้างๆถ่ายหมู่กันถ่ายหมู่กันถ่ายหมู่ถ่ายหมู่ ถ่ายหมู่ถ่ายหมู่
เอาที่สบายใจ
เลิฟเลิฟ
ขอบคุณค่ะไปค่ะ ไปแล้วนะทุกคน
เจอกันสิบเก้าไม่
เก้านะคะ
เอออะไรอ่ะ
เก้า น้องแขม
น้องแขมน้องแขม
เดี๋ยวต้องทำเลขที่แล้วนะเลขที่สองใครอ่ะใครเลขสองใครอ่ะเลี้ยงให้ครบนะเลี้ยงให้ครบนะ ไม่ยอมใครนี่
นี่นี่นี่
พี่แทน ใช้พี่เอากลับบ้านเหรอ หายก็โดนหมายเลขหนึ่งใช่ไหม ไปแล้วนะทุกคน เจอกันบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายนะทุกคนขอบคุณมากนะคะเจอกันนะคะ
แล้วก็น้องแก
รถรถรถ รูปนี้
บ๊ายบาย